เอาละครับ มองไปไกลๆหัวไหวๆครับในขณะนี้ เรือรอบชิงลำดับที่หนึ่งหรือว่าชิงชนะเลิศรอบที่สองนั้นพญานาคราชเคยอยู่ร่องน้ำสีแดง ต้องกลับมาอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินแล้วตอนนี้ ส่วนนครเทวีเคยอยู่สีน้ำเงิน ต้องกลับไปอยู่ร่องน้ำสีแดง อย่าจำผิดนะจ๊ะจะบอกให้
เอาละครับถือว่าหลายๆคนว่าหมานบ่หมานจังเบิ้งของกัน เอาละครับฝากพี่น้องชาวเจ้าท่า ช่วยเป็นแรงใจให้พญานาคราช แต่ฝากอีกสิ่งหนึ่งครับนครเทวี แม้วันนี้จะมาน้อย แต่ด้วยแรงศรัทธาวันนี้ดื้อยืนสู้เอาละครับคู่ชิงชนะเลิศเที่ยวที่2ครับดูซิว่าจะเปลี่ยนกันแพ้เปลี่ยนกันชนะหรือไม่ถ้าหากเที่ยวนี้พญานาคราชสามารถปราบความพยศของนครเทวีได้ทุกอย่างจบ
ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่านครเทวีฮึดสู้เอาชนะพญานาคราชได้
ก็เป็นหนังม้วนยาวเหมือนบ้านทรายทอง
มาแล้วท่านผู้ชม
เอาแล้วครับเที่ยวที่สองรอบชิงชนะเลิศครับด้วยศักดิ์ด้วยสีด้วยบารมีสมจิตอัดกันมาแรงกันบาดบาเลือดไทยอัดกันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเรือทีเดียวไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันมันมาขวางใส่กันมาอัดกันแหลกแบกบาดบาเลือดไทยใส่กันมาที่ใส่กันยับก็ชับพื้นที่บทปีกีกันมาจนที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อไปพญานาคราชเริ่มจะเปิดผายหงายมือใส่กับนครเทวีแต่นครเทวีก็ไม่ยอมพยายามบี้บี้บี้พยายามบี้แล้วตอนนี้เอาเลยเว้ยจะบี้มาได้ขนาดไหนพญานาคราชบอกว่าเที่ยวนี้ข้าขออีกเที่ยวนะจ๊ะจะบอกใคร
พญานาคราชแม่ลองดังๆบอกว่าไปก่อนละโว้ยไม่ธรรมดาแล้วนะผู้ชมพญานาคราชกระชากแรงพยายามจะแซงนี้ว่ายังไงนครเทวีว่ายังไงนครเทวีเบียดใจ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 มาติดๆแล้วจ้า
ที่โลสารบาพ่อแม่ให้มามีเท่าไหร่ใส่กันมาเต็มที่บทปีกีกันมาบรรจาระบาดเลยทีเดียวนครเทวีกับพญานาคราชน้ำสักกระสานสาเจ็ดกระดอนกระเด็นเป็นตัวสองฝั่งฝั่งลำน้ำจีกระสินร้อยเอ็ดใครจะเสร็จใครเที่ยวนี้เอาแล้วครับนครเทวีบีแล้วนครเทวีบีแล้วนครเทวีบีแล้วบีมาบีมาบีมาพญานาคราชหนีพญานาคราชหนีนครเทวีบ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 ีสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
เฮียบ้านนางชนะอีกแล้ว
นางมาแล้ว
ก็ผลการแข่งขันเรือคู่ชิงชนะเลิศ ซึ่งเป็นคู่เกียรติยศ ระหว่างพญานาคราชกับเรือนครเทวี ทั้งสองเที่ยวเรือพญานาคราชสามารถเอาชนะ ทั้งสองเที่ยวครับ